สำหรับเมนูวันนี้ ได้แก่ ปั๊ม เครื่องปรุงก็มี น้ำมันพืชตาองุ่น มะปองไม่เป็นไข มาดูชิ้นส่วนของปั๊ม เชื้อเพลิงนะตัวนี้เป็นของ BT 50 หรือ ฟอร์ดเรนเจอร์ 2.2 ก็ยังวนเวียนอยู่ ในไหน อาการคือ แรงดันต่ำ เป็นโค้ดว่าแรงดันต่ำ งานปั๊มมันจะ ค่อนข้างจะละเอียดนิดนึงคือว่าเน้นความสะอาด ต้องสะอาดมากๆต้องมีผ้า แบบ ไม่เป็นขนนะยังดี <coughs> ค่อยๆเช็ด ชิ้นส่วนทั้งหมดก็มีแค่นี้ มีอะไรบ้าง จะมีเสื้อปั๊ม เป็น ชุดลูกสูบ3ลูก ทำมุม120องศา ฮะ แล้วก็ ตัวชุดเสื้อเทอร์ไบน์มัน ปั่น เข้าตัวปั๊ม แล้วก็ แกน ฮะ แกนกันชักแกนลูกเบี้ยว เมื่อแกนมีแกนลูกเบี้ยวต้องมี ตัวเตะ ลูกสูบ ด้านในจะเป็นชาร์ป แล้วก็นี่คือชุดลูกสูบ นี่ลูกสูบมัน แล้วก็ตีตัวเสื้อ มีแกนนี้มีรูโอริฟิตรูที่น้ำมัน เข้าออกเข้าออก ออกที่ไปแล้วออกไปเข้าไปท่อแรงดันสูง แล้วก็มี <coughs> เซนเซอร์ แล้วก็ตัว จำกัดแรงดัน ท่อส่งสปริง แล้วก็อันนี้ตัว เทอร์ไบน์มันใบพัด อีกจุดหนึ่ง สำคัญเลยตัวนี้ เป็นวาล์ว คล้ายๆเข็มอ่ะ มันจะ เด้งหรือที่มันติดกันติดตัวนี้ เนี่ยมันมีรอยสี เราติดขัดพอค้างปุ๊บไม่ดีกับน้ำมันรั่วมีการรั่วในระบบเกิดขึ้นมันก็ ไม่ส่งไปที่รางเท่าที่ควรจะส่ง มันก็เลยค่าขึ้นแรงดันสูง แล้วเราก็ถอดมารื้อทำความสะอาด เวลารื้อเราก็จะใส่ชโลมน้ำมันแล้วก็ให้ใช้น้ำมันพืช ดีอย่างคือว่ามันไม่เป็นไข เพราะน้ำมันอื่นมันสกปรก น้ำมันพืชมันสามารถ ใส่เครื่องยนต์ติดได้มันจะมีสารบางชนิด ที่ว่าไปเคลือบ พวกไอ้ชุดลูกสูบเนี่ยอย่างดีเลยล่ะ ชาล้างไปในตัวด้วย เพราะมันมีโอเมก้า3เงา รับรองจะติดใจ อันนี้ก็มาเริ่มประกอบกันเลย ชิ้นแรกเราก็ จัดการ เอาชุดนี้มาใส่นี่ก่อน ฮะ วิธีใส่ก็ น้ำมันพืช รูปไหลสโลไม่ทั่ว อย่าให้เป็นรอยเป็นรอยไม่ได้ขาดเป็นรอยนิดนึงไม่ได้รั่วไม่ได้ฝุ่นเม็ดทรายอะไรลงไม่ได้ใหญ่ อันนี้คือฐานล่าง ไม่ให้วางอะไรอยู่เนี่ย วางในนี้แหละ นี่คือแหวน ลองก่อนนะ มีสองด้าน มันจะตีต้องให้เข้าสนิทนะมันจะมีหัวย้ำอยู่ เราเคาะออกมาต้องเคาะเข้าสนิท แล้วก็ต้องใช้เครื่องมือ เพราะ เน้นสิ่งเดียวคือเน้นความสะอาด ต้องสะอาดมากๆ ถึงว่าเครื่องมือนี้ห้ามมีเม็ดทรายติดเด็ดขาดครับไม่งั้นงานเข้าแน่ ให้นั่งบา มันจะมีบานั่ง ถ้าไม่นั่งบาเกินมันจะเอียง เราต้องไม่ให้เอียง ตีกันปุ๊บ เอาไว้กันลุน รูปดูสนิทไหมสนิทอันนี้ไม่สนิทอันนี้เกยอยู่เราก็ตีเข้าอีก ตีเข้าเป้งเข้าไป นี่ แล้วก็ลูบสัมผัสได้ หนิดไหมหนิดไหมหนิด สนิทปุ๊บ ชิ้นต่อไปก็คือ ส่วนนี้ ผ้าจะใช้ผ้าที่เป็นผ้าคล้ายๆผ้าอะไรอะที่เช็ดแว่นอะแจ๋วเลยเพราะว่ามัน ไม่มีขน นี่รอยซีลกัด เราเน้นทุกสโลมหน่อย น้ำมันพืชดีสุด ด้านนี้อยู่ตรงนี้ เอาฝั่งนี้ใส่เพราะนี้จะไปเข้าหน้ามันจะมีจุดบอกมันจะตรงจุดไอ้เฟืองพอดี ที่ใส่ก็ เข้าแล้วครับ10 บาทปุ๊บ นี่ชุด ที่ต่อไปก็ เดี๋ยวผมหาที่ตั้งก่อนดีกว่า อย่างนี้ไม่ work แน่ นี่ไงที่ตั้ง นี่ไงที่ตั้งปั๊บนั่นแน่ เจ้า ดีเป๊ะ ที่ตัวชิ้นนี้ เท่ากันหมดปึ๊บชโลมน้ำมันหน่อย ก็ ค่อยๆใส่เข้าไป รับ นี่ ลักษณะอย่างนี้เวลามันหมุน แล้วเกดี หมุน ไม่ไปซะอีก รอยน็อตก่อน น็อตไปไหนวะ นี่น็อต พยายามจะเร่งเวลาให้นะ เกียร์ซ้าย หมุนเข้าคือออกหมุนออกคือเข้า นั่นหลุดละ ค่อยๆวาง มันจะพอดีเป๊ะ ห้ามเป็นรอยเด็ดขาด มันจะหมุน แต่ว่าไอ้ตัวสามเหลี่ยมนี้ไม่หมุนมันจะด้านแบนๆนี่จะหาวิ่งหาลูกสูบอย่างนี้ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ลักษณะนะ อย่างนี้คือ เป็นโรตารี่ ลักษณะอย่างนี้ ไอ้ตัวนี้ก็จะไปดันลูกสูบ ซึ่งลูกสูบมันก็จะมีหัว ตัวนี้ครับคอยดัน แกนนี้ไว้แล้วมีสปริงกด หนึ่งหัว สองหัว อย่างเงี้ยแล้วสองหัวมือไม่ว่าง แล้วก็เวลามันหมุน เดี๋ยวหมุนก็ปึ๊บ มันก็ดัน ลูกนี้ดันขึ้นแล้วมาดันลูกนี้ แล้วพอดันมาลูกสูบมามันก็จะไปกด ที่ ตัวนี้ ลักษณะมันจะมีสปริง นั่งอย่างนี้ มันก็อยู่ลักษณะอย่างนี้ กดปุ๊บพอแรมโดนกดปุ๊บฝั่งนี้จะไปรูเข้าน้ำมันจะถูกส่งมาทาง ปั๊มด้านนี้ผ่านร่องนี้ร่องนี้จะมีโอลิงตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ขนาดนี้ ไอตัวดำๆไปไหนแล้ววะ นี่โอลิงตัวนึงอยู่ด้านใน จะใส่ก่อน จะสิ้นลืม โอลิงใส่ด้านในอย่างนี้ แหมเราไม่ใส่ตัวแรก เพราะกลัวขาด โอลิงมันโอลิงอย่างดีครับ ไม่บวม จะขาด นี่ใส่เพิ่มอย่างนี้ ชิ้นต่อไป ชิ้นนี้เดี๋ยวเอานี้เข้า น้ำมันจะสุกส่งมานี่ ส่งเข้ารูนี้ อันนี้ก็จะยิงออกเข้าท่อส่งไปที่ท่อ ท่อก็อยู่ลักษณะอย่างนี้ นี่ ใต้ท่อมันจะมีแหวนตัวหนึ่งใต้ท่อนี้นะแหวนเสริม อยู่ในนี้แหละ เอาทีละจุดเอาทีละจุด เอาชุดนี้ก่อน ชุดนี้เสร็จปุ๊บ มันก็จะมี แหวน นี่แหวนนี้ นี่ ตัวนี้ มันจะเข้านี่ จุดตัวจุดปุ๊บ แล้วหน้าอยู่นี่ นี่ ปุ๊บนี่นี่ แล้วมันก็จะไปนั่งบ่าบนนี้ แต่ตัวนี้ก็จะมีโอริงตัวหนึ่ง ตัวสีเขียวๆ นี่ นี่ หนึ่งตัว ตัวนี้ก็จะมี โอริงอีก หนึ่งตัว แต่ใส่ที่หลัง แล้วก็ตัวดำโอริงดำตัวนี้ มันจะอยู่ ตรงไหนวะ เดี๋ยวหาก่อน อยู่ชุด เดี๋ยวนะ ชุดล่างมั้งเนี่ย นั่นนะว่าแล้วตัว เกือบลืมเลย เดี๋ยวใส่ก่อนเดี๋ยวจะลืม นี่ มันอยู่นี่ โอริงตัวดำๆอยู่นี่ แล้วก็ใส่นี่ นี่จะมีซีลนะ ชึบ เอล่ะ มันออกเป็นเข้าเข้าเป็นออกปึ๊บ ปึ๊บอย่างนี้ ก็จะใส่ท้ายเราใส่ลูกสูบก่อนจะดูมันดันยังไง ลูกสูบก็ จะมีโอริง ตัวนี้ อยู่ข้างล่างมับ น้ำมันลูกหน่อย ปึ๊บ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  แล้วก็จะมี สปริง ตั้งบ่าอย่างนี้ แล้วก็ จะมีตัวกด ลูกกดมัน จะเข้าอย่างนี้ อย่าให้มีเศษเม็ดทรายเด็ดขาด จะอย่างนี้ นี่แล้วก็ ว่าชุดนี้ครับ นี่ จะมีสองจุด จุดนี้ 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 จุดนี้เป็นโอลิง จุดนี้จะมีพลาสติกรอง เป็นวูพลาสติกแล้วก็จะมี ชิ้นพลาสติก พลาสติกนี้ เป็นยางไม่ใช่พลาสติกยางออกยางแบนๆเพื่อจะไอตัวชุดโอซีตัวรูนี้มันจะเข้าตรงนี้พอดีแล้วก็ใส่ลักษณะ อย่างนี้ แต่นี่ โอลิงเขาก่อนปึ๊บนี่ มันก็จะมี ตำแหน่งบอกแต่ที่ก็จะใส่นี่ก่อน สำคัญเลย มันคือ หัวกระสุน ใส่ลูกกระสุนก่อนต้องเช็คดีๆว่ามันเด้งถึงไหม เนี่ยนี่รอยเป็นสี มันติดขัด นะมันจะไปแทงเข้ารูนี้ปุ๊บนี่ฮะดูอีกที เนี่ยเข้าเราออกยากเลยนะ มันจะค้างอย่างเงี้ยปุ๊บ ดูดละปุ๊บ อันน่ะ ไม่ออกไม่ออก ให้ออกไม่ออก เด้งดึงเด้งดึง เนี่ยพอมันดูด มันสูญญากาศ ตอนนี้ออกก่อนจะออกนี่ ฮะหัวมันจะตรงนี้เป็นเบ้าพอดีปุ๊บ มันจะไปขวดตัวจ่ายน้ำมัน ดูดน้ำมันปุ๊บเข้ามาผ่านที่เตื้อออกเท่านี้ ดูนี้ปุ๊บ นะดูนี้ มาโผล่นี่ ต้องปิดท้ายตรงนี้มีโอลิงตัวหนึ่ง แล้วก็มีรูน้ำมัน อาจจะไม่ชัด ไม่มีตังค์ซื้อกล้อง เดี๋ยวใส่อย่างนี้กัน ใส่เข้าไปในนี้ อย่างนี้ ฮะลักษณะอย่างนี้ ลูกกระจุนแล้วก็ ลักษณะปั๊บอย่างนี้ มันจะไม่ตกร่องต้องใส่อย่างนี้ ประแจเป็น12เหลี่ยมแต่เราไม่มีเรามี6เหลี่ยม ใส่ขูดเข้าให้แน่น เราจะเน้นปุ๊บ เราต้องลมเทสดูเป่าปุ๊ดปุ๊ดมันจะดังปุ๊ดปุ๊ด เดี๋ยวอัดอีกทีนึง จากนั้นก็ สามก็จะอยู่ นะ รูนี้ต้องอัดลมดูว่ารั่วไหมไม่รั่ว ใส่ก็ ลักษณะอย่างนี้ ปึ๊บ นะ แล้วก็ดูตรงนี้ว่า มันจะนั่งวางอย่างนี้ มันจะไม่กระดิกไปไหน แล้วก็หมุนหา ตำแหน่งที่มันหลบ นี่หลบแล้วหลบมันจะได้อ่อนๆแล้วก็ อย่าให้ปิ้นอย่าให้ขาด ใส่ไปก็จะมีน็อต นี่ ปึ๊บ แล้วก็ นี้ ค่อยๆอัดตรงข้าม อัดเข้าทีละนิดอัดทีเดียว อัดไปเรื่อยๆ เสร็จแล้ว3ลูกมันก็จะอยู่ลักษณะอย่างนี้ เวลาหมุน มันก็จะลักษณะอย่างนี้ ลูกมันจะดัน เช็คดูว่าติดขัดไหม เนี่ย ปึ๊บ เป็นลูกเบี้ยวก็เตะลูกสูบปึ๊บปั๊บจุ๊บจับจุ๊บจับมันก็จะดูด อัดดูดน้ำมันจากปั๊มส่งเข้ารูนี้ ปั๊มนี้ ชุดนี้ ออกมารูนี้ น้ำมันเข้าตรงนี้ปื๊ด ผ่านเข้าตัวสบายแล้วก็ปั่น อัดผ่านตัวไอตัว V เนี่ย VSC เนี่ย มันก็จะเปิดยกเปิดมันก็จ่ายผ่านอันนี้ตัวจับอุณหภูมิ ก็ผ่านร่องออกมารูนี้เข้ารูนี้ ออกมานี่ ออกตัวนี้ปุ๊บมันก็ เข้าร่องนี้ ร่องลูกสูบนี้มันก็จะดูด ชุดอันนี้คือมันก็ดูดปุ๊บปัดปุ๊บปัดอัดนี่ผ่านนี่ออกมา รูนี้ รูนี้ก็จะมี ใต้ท้องมันมีแหวนตัวหนึ่งตัวเล็กนะฮะเนี่ย ใต้นี้ ใส่ก่อน แล้วก็ตัวนี้ เอาอยู่อย่างนี้นี่ก็ท่อส่งไปที่ราง แต่ตัวใต้นี้มันก็จะมีสงครามในนี้ นี่คือ วาล์วจำกัดแรงดันลักษณะอย่างนี้ ตัวนี้ก็จะมีชั้น มีเข็มเปิดปิดมันก็อยู่ช่องตัวนี้มีโอลิงตัวหนึ่ง เบอร์15บล็อก15บางๆ ชนเลยปุ๊บ มันก็จะอยู่ลักษณะอย่างนี้ ต่อไปชุดนี้ ก็คือนี่ นี่ถ่ายไปแล้ว ใช้น้ำมันพืชทะลมหน่อย อย่าให้มีเศษเม็ดเศษตุ่นเศษทรายเด็ดขาด ห้ามเป็นรอยด้วย ขนแมวติดก็ไม่ได้ ลงตำแหน่งใส่มันก็จะอยู่ลักษณะ ดูนี่ครับ มับ อันนี้เข้านี่ตัวนี้ก็จะอยู่ลักษณะอย่างนี้ ต้องอยู่พอดีเป๊ะ จะติดโอลิง มันจะเปิดมันเข้ายากนิดนึง ค่อยตะล่อมตะล่อม เดี๋ยววางโอลิมปิ้น จะหมุน ค่อยๆกดเข้าไป แกนออกมาเยอะเกินไปหรือเปล่า ติดโอริงข้างใน ต้องดูข้างในด้วยมันจะขาดหรือเปล่าเนี่ยต้องใส่ระวัง นี่ ดูตัวนี้สิ นี่โอริงตัวนี้เข้าที่ไหมไปรอยไหม ถ้าไปรอยแล้วก็ รูปหน่อยมันจะ slope หลบอยู่แล้ว ปึ๊บ ใจเย็นๆมันจะพอดีมันเองกรึบ กรึบ กรึบ โอเคเดี๋ยวขันน็อตก่อน จะหมดเวลา จากนั้น โอเคแล้วก็ <coughs> ชิ้นต่อไปก็ ชิ้นนี้ มีสลักอยู่หนึ่งตัว อย่างนี้ แล้วก็นี่ มีจุดก็ไม่มีจุด จุดขึ้นบน ตัวนี้มี2จุด กับ3จุด 3จุดขึ้นบน อย่างนี้ ก็จะอยู่แบบ อย่างนี้ ฮะ แล้วก็ ต่อไปก็ โอริง จะนั่งอยู่บนนี้ในร่องนี้มันมีร่องอยู่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ กดเข้าร่อง อย่างนี้ แล้วก็ตัวนี้ ตามตำแหน่งเลยตัวท้าย จุด ให้ลงร่อง ลงร่องสนิทชุดก็ แหวน ตอนนี้ไม่ต้องใช้ตัวอัดแหวนจะกบเหมือนเฟื่อยขนมครกอย่างนี้มับ ลักษณะอย่างนี้ แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็ปิดล็อก แต่มันใช้ตัวอัดเอา แล้วตัวนี้ เช็คไฟ ไฟมันจะมาแค่5 โวลต์ ค่าต้านทานอยู่ที่ ลืมละ นี่ตัวจับอุณหภูมิน้ำมัน อยู่นี้ จากนั้นก็ อันนี้เหลือ เสร็จเร็จแล้วปั๊ม เวลา mark ใส่ mark จุดนี่มันจะไปตรงกับจุดแกนแกนมีจุดให้มันตรงกันปุ๊บนั่นคือตำแหน่งแล้วก็ไปเกาะ โซ่ที่ว่าข้างในมันก็จะมีสีบอกตำแหน่งบอก ก็เสร็จจากนั้นก็ แต่ก่อนเนี้ยเจาะกรอกน้ำมัน กรอกเข้าไปให้เต็มมันจะได้ไล่ง่ายลูกจะไม่ติด ไม่งั้นเดี๋ยวลูกติด อาการที่เจอส่วนมากก็เป็น ชุด เนี่ย ปีหักได้ไงไม่รู้ หักแรงดันเลยต่ำ เนี่ย มีของหัก2 ตัว 3 ตัว เซ็งเลย อะไรเก่า โอเคครับวันนี้ความรู้เกี่ยวกับปั๊ม จบข่าวสลิปปิ้งได้